สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องแป้งก็จะพาชมรีวิวรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเครนนะคะ ISUZU FRR สองร้อยสิบ แรงค่ะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาชมรอบรถกันค่ะ นี่นะคะเป็นเครน มือสองจากนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยค่ะ เป็นรุ่น ZR สามหกสี่ นะคะ ยาว สี่ ปลอกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พาชมคัสซีสวยๆเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ กระบะต่อใหม่นะคะ ยาว หก เมตรค่ะ แล้วก็ยางใหม่ทั้งหมด หก เส้นด้วยนะคะ สวยงามพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ นี่นะคะ พาชม รอบรถกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ พื้นกระบะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็เรามีไว้บริการครบวงจรค่ะ ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพเดิมๆค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากจะให้ทำสีเครนใหม่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือสภาพเดิมที่ ยังไม่ผ่านการทำสีนะคะ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อค่ะ นี่นะคะ เราก็จะถ่ายให้ดูทุกจุดเลยค่ะ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ เสมือน ลูกค้ามา เยี่ยมชมด้วยตัวเองเลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา มาชมภายในรถกันต่อนะคะ นี่นะคะ สภาพ ภายในรถก็ใหม่มากเลยนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ เดี๋ยวเราจะ วัดอุณหภูมิแอร์กันนะคะ แอร์เย็นนะคะ สามารถมา เยี่ยมชมทดลองขับก่อนได้ค่ะ คันนี้นะคะวิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถเครนมีแค่หนึ่งคันเท่านั้นค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ